มาอีเต็มมาเผาเรื่องหมอลำซิ่งตึบต่ำเลยว่ะ
ปวดท้อง
งานศพจ้างหมอลำซิ่งว่าเป็นจ้าง
มากินเขาเด้อ
ไปหอด เงินไปอยู่ เขาตอบที่ไอเนี่ยเขาเสียตา ก็ว่าคือกัน
ปากกับปาก
ปากกับ ไปเปลี่ยนสูทอยู่บนสวรรค์นะครูเปียกไหมเปียก ฟ้าเลือดจะเป็นไข่แล้วก็ได้ซอกอีก
ไม่ได้แย่ไปคนเดียวเลย
ตีสี่ตีห้าแน่นอน
แมวมีเรา
ไปเฮ็ดห้องพลังมันค่ะ
พี่จะว่าจัดการมืออะไรบุ๊ พี่ที่เขาหามือสองมือสุดท้าย สองสามมือสุดท้าย สองสามมือก็ได้เท่านั้นเท่านั้นทั้งสองแล้ว
เพิ่นก็พากันให้พี่น้องค่ะ
มันไม่ได้มีลงมา
บ๊ายบายนะแม่นะ
มันเป็นพอบมีใหม่เป็นไงคะเท่า
พ่อบอกว่าเป็นพ่อ
มันเป็นพอบ
ไปบอก
งอกไปกันต้องพายไปเจอ รถบ้านมาโหลดบ้าน เอา แม่พอ บ๊ายบายนะแม่หวือ ไปเที่ยวคนเดียวเลย ไกลนะ เดินทางไกลเลย
มีแต่คนหักด้วยมีแต่คนมาส่งหลาย
พี่แบงค์ สงสารพี่ น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วแหละมีแต่สิไปเมื่อเท่านั้นตัวแม่นบ่ อืม
แต่บอพี่โน
เอา
อย่าลืมล้างมือล้างเท้าด้วยเด้อ
อืม
ผมไม่มีตังค์สดเลย
อืม
ของน้ำของน้ำ
ไปอีหลีแล้วเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ที่กอบ อืม ถ้าที่โตนแท้พี่น้อง นั่นก็จะเป็นบอสกับซอสนะคะพี่น้องค่ะ แม่แล้วไปอีหลีแล้วบัดนี้ ไปอีหลีอีหลอ แล้วพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะ เก็บของนะคะขึ้นรถก่อนนะคะ พี่น้อง
ป้าไม่นอนแล้วว่าเพื่อนป้า
ตอนนี้ก็เผาแล้วเรียบร้อยเนาะตอนนี้กำลังเผาแล้วนะคะพี่น้องคะเขาก็ กำลังจะเดินทางกลับบ้านแพงนะคะพี่น้อง ภาวนา อวยพรให้เราเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะพี่น้องคะ มาดีจังใดก็ขอให้กลับดีจังสั้นเด้อ เมื่อละเด้อแม่อ้วนเด้อ
เปลี่ยนกางเกงนอนแบบนี้เลย
บ่ใส่ส่งตัวนี้แหละมันจังเย็นโอ้มันจังโอ้มันจังอุ่น
เออ
มันจังเย็น แล้วก็ที่ไอ้นั่นไง
อ๋อที่เขา
เผาข้างกัน
คือมีหลาย
อันนี้รถเฮา ดีนะกระเพาะดีแล้ว
ขึ้นมีผึ่งลงรถถึงตัวพี่ผึ่ง
บอก
ขึ้นรถขึ้นล่าเลยนะจ้า
ขึ้นรถแต่ว่าเจ้าก็ขึ้นล่า
<laughs>
วันนี้พี่จะพาแวะไปทะเลก่อนนะคะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ไปทำอะไรเหรอ
พามึงไปโยนทิ้ง
เอ้า
นะ
<laughs> ทำไมไม่บอกล่วงหน้า
เจ๊กูอย่าพูดดังสิ
อะไร พี่จะไปถีบ ฝากนะฝากไว้บอสนึงไอ้ขึ้นบอส
เออบ่ได้หนูบ่ได้ขึ้นทางนี้ เสร็จแล้วพลอย มาเอาแม่พลอยเอ้ย เอาของนี่แม่ เอาอยู่ทางล่างเด้อ ตรงนี้นะ
หรือคันนี้
พี่น้อง
คันนี้เนาะ
เอ้า
อันนี้ขั้นห้องเหรอ แล้วนางใส่บ่
ไข่
แล้วนางบังนาทางขึ้นเลยไหม
เป็นบอ
พี่น้อง
โอ้ไอ้บอยแล้ว โอ้ไอ้บอยแล้ว
ไอ้อ้วนขึ้น
บ่
ไอ้อ้วนโอ๊ย
โอ้ไอ้บอยแล้ว
โอ๊ย
เดี๋ยว
เอ้ย
ไอ้บอยแล้ว
อิหยัง
เอาถุงตัวนี้ไปแบ่งให้รถคันนั้น
เอา
มันแบ่งกันคนละถุง
บ่
เต็มซ้ำ
เมมเตียว
เมมกูเต็ม
โอ๊ ยใส่ส่งสองโตสัมพอดอก
กำลังมือ
พี่น้อง
เข้าไปจนมาเคยน้ำจนเคยเปียก รับ
แสงไฟไหม ปากมาตรฐานข้างบนข้างล่าง
ย้ายขึ้นรถคันไหน อ่ะ
ของใคร
โอ้เพิ่นบอกให้เอามาแบ่ง <laughs> บ่แม่นขนม เนี่ยพี่น้องคะ เห็นแล้วก็สิให้แต่ว่าบ่อยากให้ครูเราก็สิบ่มักให้ให้ดอกเนาะ ครูเราก็สิบ่มักให้ให้ดอกพี่น้อง เอาคลิปนี้เขาก็จะฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะขอให้ครูเอไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีไปเบิงไปแย้งลูกๆไปเบิงทีมงานอยู่ทั้งสวรรค์พุ่นเด้อแม่เด้อบัดนี้ บอกแล้วล่ะว่าอีหล่าเมื่อก่อนว่าซั่น มาส่งแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง ความสุขสองเขาก็จะหยุดไว้ส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้องคะ เก็บไว้ในความคิดถึงเก็บไว้ในความทรงจำที่ดีค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ